สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรากันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับภาค My Wedding Stories เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นการทำ CAS Overview เนาะแล้วก็พาไปแต่งงานต่างๆ ใดๆ เล่นๆดูนะคะ วันนี้ก็อยู่กับคุณ pinny sims นะคะ แล้วก็คุณ Dyland Spawn นะคะ <laughs> โอ้พ่อหนุ่มในฝัน เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่า เครื่องแต่งกายใหม่ของผู้หญิงนะคะ มีอะไรกันมาบ้าง ในส่วนของทรงผมผู้หญิงนะคะ ก็จะมีประมาณนี้มีทั้งผมสั้นผมยาวผมแบบ updo แล้วก็ทรงแบบทั่วๆไปเลย ชอบชอบไอเนี้ยที่คาดผมดอกไม้ที่ดูเหมือนดอกไม้ แล้วก็มีจิวประดับอยู่ ส่วนนี้จะเป็นทรง afro แบบเบา ก็ไม่เบานะ afro ก็ใหญ่อยู่ เฮ้ยน่ารักว่าไม่ได้ ผมยาวเรามีอะไรบ้าง มีทรงเจ้าสาว ถักเปีย messy bun แบบเบาๆ ชอบความประดับมุกใดๆ อันนี้เป็นไง มีผ้าปิดหน้าด้วยทรงนี้ แล้ว what's the difference สีไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง <laughs> จริงปะเนี่ยแต่มันก็เหมือนกันเลยนี่หว่า แล้วมันไม่เหมือนกันตรงไหน แล้วมันไม่เหมือนกันตรงไหนแล้วก็จะเป็นทรงนี้นะคะ แบบที่ไม่มีผ้าปิดหน้า จริงๆชอบทรงนี้นะ ดูแบบแอบแอ beach wave เบาๆ <laughs> และนี่ก็คือหมวกที่มากับภาคนี้เป็นผ้าคลุมหัวนะคะ น่าจะแบบสไตล์สาวมุสลิมแน่ ๆ เลยอะ่ะ สวยดี ดูเหมาะกับงานแต่งงานนะคะ อ๋อเขามีต่างหูใหม่นะคะ ซึ่งมองไม่เห็นจ้ะ เพราะผมบังอยู่ก็เอาผมออกไปเลยสิคะ <laughs> ดอกไม้น่ารัก เอ้ย อันนี้ดูแบบเป็นเครื่องหัวได้เลยอะแต่มันก็จะน่ากลัวหน่อยเพราะว่าเราเอาผมออกอยู่ตอนนี้ ส่วนนี้ก็เป็นต่างหูเหมือนกัน ดูคล้ายๆกับเป็น ear cuff ด้วย น่ารักดี อันนี้จะเป็นสร้อยนะ ซึ่งมองไม่เห็นต้องแก้ผ้าด้วยไหมเนี่ย ฉันต้องแก้ผ้าด้วยไหมเนี่ย อันนี้นะคะเป็นสร้อยคอ ก็ดูน่ารักดีนะ ส่วนนี้จะเป็นเข็มกลัดนะคะ ติดนมไปเลย คือแบบ <laughs> มันไม่ได้ติดอยู่กับเสื้อผ้า เหมือนติดอยู่กับเนื้อเจ็บหน่อยนะชี pinny sim โอเคไหม ต้องทน มาทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องประดับทั้งหมดเนาะ ในส่วนของเครื่องสำอางไก่งามพระขนคนงามพระแต่งนั้น อุ้ยชอบชอบอายแชโดว์นี้มากเลย ความแบบ glitter เบาๆอุ้ยสีม่วงก็ยั่วอยู่นะคุณผู้ชม <laughs> ชอบความ glitter shimmer คุณผู้ชมเห็นไหม ดูดีนะ ส่วนนี้เป็นไร อันนี้เป็นอายไลเนอร์นะคะ แบบเจ้าสาวกรีดแบบอายไลเนอร์แบบปังไปเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดกันมั่งดีกว่าเนาะ top เขามีมาให้ทั้งหมด 2 อันนะคะ จะเป็น crop top แบบนี้ แล้วก็เป็นเสื้อคล้ายๆกับเสื้อสูทเนาะ แบบนี้ชอบ texture ผ้าของเขามากเลยเนาะ จะมีทั้ง texture ผ้าที่แบบค่อนข้างเรียบนะคะ แล้วก็มีลาย print แบบนี้ อันนึงจะเป็น texture คล้ายๆกับผ้าวูนิดหนึ่งอ่ะ ก็ดูน่ารักดีเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นกระโปรงหรือว่ากางเกงต่างๆ ใดๆเนี่ยเขาก็จะมีมาให้อันหนึงนะคะ เป็นกระโปรงแบบนี้น่าจะเข้ากับเสื้ออีกอันหนึงเนาะ เออ มาใส่กับอันนี้มันก็จะดูแปลกๆหน่อย เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย มันก็แบบ เอ้ย เอวลอยแล้วก็ดูสวยดี มาดูในด้านของ full body กันบ้าง ในแง่ของ full body นี่ก็คือชุดทั้งหมดที่มีมาให้ เหมือนภาคนี้เขาจะเน้นชุด full body เนาะ ไม่ว่าจะเป็น dress เป็น jumpsuit อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ชุดที่เป็นเซต ชุดร้านขายของดูทรงแล้ว เพราะว่าในภาคนี้เขามี object ที่เป็นร้านขายดอกไม้มาให้ใหม่เนาะ ส่วนนี้จะเป็นเดรสคล้ายกี่เพ้าแบบเบาๆ สีแดงคือเหมือนกี่เพ้าเลย เฮ้ย สีแดงสวยนะถ้าไปเล่น สีรุ้งด้วยคุณผู้ชม รุ้งแบบ mermaid เมอใจ น่ารักอะ่ะ ชอบความเป็นแบบคอตั้งคอสูง เหมือนเห็นชุดแบบนี้แล้วนึกถึงใคร นึกถึงคุณแม่หรือเปล่า <laughs> มีแม่ใครแต่งตัวแบบนี้บ้างไหม มันอันนี้ดูทรงไม่น่าจะเป็นชุดเจ้าสาว ชุด feel แบบคุณแม่มางานแต่งลูกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนนี้ก็จะอ๋อยชุดนี้มันมากับผ้าโพกหัวเลยนะคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะเปลี่ยนผ้าโพกหัวให้โดยอัตโนมัติเลยด้วย สีก็จะ match กันเลยเป็นชุดแบบนี้ ส่วนนี้เป็นอะไรที่วื้อวึงอื้ออึงมากเราค่อนข้างชอบ คือปกติถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะให้ผู้หญิงใส่สูทที่มันดูเป็นทางการนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีทางเลือกของการใส่สูทแล้วก็ผูกไทไม่ค่อยเยอะด้วยความที่มันไม่ได้มีเยอะอะสูทสำหรับ feminine แต่ว่าครั้งนี้เขาก็ add สูทที่เป็นในสไตล์สำหรับ feminine นะคะ แล้วมันก็ฟิตกับรูปร่างของซิมผู้หญิงได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็ดูไม่แปลก ดูแบบดูไม่เอ๊ะยังไงนะ อะไรเงี้ย <laughs> ชอบสีแดงอันเนี้ยสีเบอร์กันดีร้านขายเค้กแน่เลยเห็นแอบเห็นเค้กปักอยู่ตรงอกตรงนี้ อันนี้ชุดเจ้าสาวแบบใหญ่แบบใหม่มาก ความอุ้ยสีแดง <laughs> ลายทองไปเลยสิคะ โอ้เห็นนี้แล้วนึกถึงเวอร์ซาเช่ก็ดีอ่ะ ก็ดีและดูลูกไม้ดี ภาคนี้ได้ชุดแต่งงานเยอะมาก อันนี้ชุดนี้ก็สวย น่าจะเป็นแบบชุดเจ้าสาวในฝันเลยเรียบๆ เอาแบบเรียบๆแบบเนี้ยพอได้อยู่เนาะ เป็นชุดเพื่อนเจ้าสาวก็ย่อมได้ เพราะว่า detail อาจจะไม่ได้หวือหวามากนะคะ เป็นแบบด้านหน้าเป็นกางเกงด้านหลังเป็นกระโปรงนะคะ ก็ยังดูเป็นเจ้าสาวที่มีความทะมัดทะแมงอยู่บ้าง ชุดนี้ก็ดูแบบชิลๆดีนะคุณผู้ชม ผ้า texture ผ้ามันเหมือนผ้านี่อีกแล้วอะผ้าเดียวกับไอตัวสูทตรงนั้นเลยอะ จะบอกว่าเหมือนผ้าวูมันก็คล้ายๆนะ น่าจะเป็นแบบผ้าลินิน ชิลๆริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย มีการผูกโบไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยน่ารักมากเลย มันจะเป็น wrap dress นะคะ ก็คือ dress ที่เราจะต้องเอาผ้ามาป้ายกันเอง แล้วก็ผูกเองอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดี ส่วนนี้ก็เป็นชุดแบบเรียบๆนะคะ ไม่ได้มีลูกไม้เยอะเวอร์วังอลังการเท่ากับชุดตัวอื่นๆเนาะ แล้วสีขาวเขาก็มีทั้งแบบขาวครีมแบบนี้แล้วก็ขาวๆแบบนี้เนาะ โอ้ยอันนี้ความเอ้ยชุดนี้น่ารักนะ ชอบสีนี้อ่ะ ชอบค่ะ เลิศค่ะ ซื้อค่ะ อันนี้อะไร อันนี้ก็ชุดแต่งงานเหมือนกันเหรอ อันนี้ดูเป็นชุดแบบ after party ดูแบบไม่เยอะมากอาจจะเป็นเจ้าสาวชิวๆ ส่วนนี้ก็สไตล์ Indian ความ pattern ต่างๆ ใดๆ ผ้าผิว และใหญ่มาก อันนี้อีก ข้างนี้ลูกไม้เยอะจัง <laughs> รู้สึกลูกไม้เยอะ อันนี้เดนนี่เฉยๆ รู้สึกมันเกือบสุดแต่ก็ยังไม่สุด หุยคุณผู้ชม ชุดแต่งงานในฝันเลยหรือเปล่า เจ้าหญิงมาก ชุดสไตล์ poem มาก ombre สุดอะไรสุด ชอบอ่ะ ซื้ออ่ะ อันนี้ก็ชิลๆ อันนี้น่าจะเป็นแบบลุคแบบค่อนข้าง casual ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่จำเป็นจะต้องแบบมาแต่งงานอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ชุดนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ อันนี้ก็น่ารักนะ ดูเป็นงานแต่งงานในป่า เพราะว่ามี floral print อยู่ที่ตัวด้านหน้า เอ้ย อันนี้ก็เก๋ อันนี้ชอบมาก ชอบตั้งแต่ใน trailer แล้ว blazer แล้วก็ข้างในใส่เป็นแบบคล้ายๆ corset ก็ยังจะดูมีความ feminine อยู่บ้างนะคะ เป็นชุดสูทที่มีความ feminine สูงมากเลย ชอบสวยอะ่ะ ซื้อ อันนี้อะไร อันนี้ก็เดรสอีกแล้ว เป็นเดรสแบบลูกไม้ นึกถึงหนังเก่าๆ หนังฝรั่ง อันนี้เหมือนผีแม่ม่ายเลย <laughs> อันนี้อะไร อันนี้เป็นชุดเจ้าสาวนะคะ แบบเป็นกางเกงแบบเป็นจัมสูทเนาะ ชุดนี้ใหญ่มาก เอาดิ เห็นชุดนี้เรานึกถึงงานแต่งประมาณช่วงยุค 80-90 นิดนึงที่จะต้องมีแขนประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ชุดใหญ่ๆ นี่ก็คือทั้งหมดของชุดแต่งงาน มีรองเท้ามาใหม่2อัน เป็นรองเท้าแบบรัดส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรองเท้าแบบแฟลตประมาณนี้เลย ส่วนของตกแต่งนอกเหนือจากupper part ในส่วนของกำไลตรงนี้กำไลใหญ่มาก จะถึงข้อศอกอยู่แล้วอีกนิดนึง อีกนิดนึง ใส่ได้ทั้งสองข้างเลย แล้วก็มีถุงมือมาให้ใหม่ด้วยนะคะ ต่างกันไงวะ อ๋อ อันนี้ดูแบบดูเรียบกว่านิดนึง เอ้ย มันเป็นถุงมือแบบไอ้นี่นี่หว่าคุณผู้ชม see-through อะถุงมือตาข่ายอะแบบเจ้าสาวเลย เขามีแหวนมาให้ใหม่ด้วยนะ เอา zoom in เข้าไปไม่ได้อะเห็นได้แค่นี้คุณผู้ชม เป็นแหวนแต่งงาน เอ้ยเลิศชอบ มีเล็บใหม่ด้วย เล็บใหม่สีขาวสไตล์เจ้าสาว สไตล์เจ้าสาวเลย มองไม่เห็นมาก ซูมเข้าไปบ่าได้แล้ว <laughs> โอเคนี้นะคะ ก็คือชุดงานแต่งงานที่เราแต่งให้กับเจ้าสาว ไปดูเจ้าบ่าวของเรากันบ้างดีกว่า <laughs> ผู้ชายมีชุดอะไรใหม่บ้าง เขามีทรงผมใหม่มาให้ผู้ชายแค่ทรงเดียวเองอ่ะคุณผู้ชม ใช่จริงๆด้วย เขามีทรงผมใหม่มาให้ผู้ชายแค่อันเดียวเองอะนะ แย่จังยกเว้นผู้ชายจะไปใช้ทรงผู้หญิง ก็ค่อนข้างแย่นิดนึงอะนะ ในแง่ที่ว่าเขาไม่ค่อยทำแบบทรงผมผู้ชายกันอยู่แล้วอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน จริงๆก็แบบไม่ได้ผิดหวังเท่าไหร่ เพราะว่าก็พอทราบๆมาอยู่แล้วว่าเขาเครื่องแต่งกายผู้ชายส่วนใหญ่จะน้อยกว่าผู้หญิงอะนะคะ เครื่องประดับก็คือเหมือนของผู้หญิงเลยนะคะ จะเป็นดอกไม้ที่เอาไว้กลัดหน้าอกตรงนี้ เมคอัพก็ไม่น่ามี แบบว่าอย่าหวังเลย <laughs> ในส่วนของ top นะคะ เครื่องสวมใส่ด้านบนก็จะมีสูทแบบนี้เลยคล้ายๆกับของผู้หญิงเลยอะก็เหมือนเดิมเลย มันน่าจะ match กันได้เนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็นเสื้อกั๊กอยู่ด้านนอก อาจจะเป็นแบบงานแต่งแบบชิลๆนิดนึง ว่าอันนี้ชิลแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมคะ อันนี้ชิลยิ่งกว่า ความปลดเนคไทใดๆ เหมือนยังไม่พร้อมแต่งงานต่างๆ แต่อาจจะเป็นสไตล์ของเขาก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหม ก็สวยดี ส่วนนี้ก็แบบสไตล์ very Chinese มาก ลายมังกร เออ อุ้ย โอ้โห แต่ว่าชุดที่เป็น full body ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ มีทั้งสูทแบบนี้ที่ match กับทางผู้หญิงเลย สีก็น่าจะเหมือนกันทุกอันน่ะนะคะ สูทแบบที่ดูมีความ casual ขึ้นมานิดนึงเนาะ คือแบบสบายๆ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าด้านในเขาไม่ได้ใส่เสื้ออะไรรองไว้ อันนี้ดูเป็นผ้าวู ส่วนอันนี้ก็เป็นสูทแบบที่ค่อนข้างทรงมันแบบ baggy มันใหญ่นิดนึง อาจจะชิลๆ ก็หล่อดีนะ ชอบความด้านในเป็นแบบ turtleneck อะคอเต่า สไตล์จีน แปลกดี อันนี้แบบอินเดียนิดหนึ่งเข้ากับเจ้าสาวได้เลย อันนี้ก็pattern เยอะดีอะนะคะ สีเหมือนกัน หน้าตามันคล้ายๆจากไอ้นี่เลยอะคล้ายๆจากภาค Cottage Living เลย เออ ให้feel เดียวกัน อุ้ย อันนี้มันของผู้หญิงเลย เหมือนทางอาหรับนิดนึงนะ โพกหัวแบบเนี้ย อุ้ย สีนี้คือปังมาก ชอบสีม่วง สีม่วงสวย อันนี้ก็เหมือนกับอันด้านบน แต่ว่าจะมาในสไตล์ผ้าโพกหัวที่ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้แบบที่ไม่มีผ้าโพกหัวก็ยังดีที่เขาทำสิ่งนี้ให้นะ สิ่งที่มีทั้งผ้าโพกหัวแล้วก็ไม่มี 3 อันนี้คือเหมือนกันหมดเลยนะคะสว่าสีเหมือนกันต่างกันแค่ผ้าโพกหัวเท่านั้นเอง เมื่อกี้ลืมดูกางเกง กางเกงมีมาอันเดียวนะ น่าจะเข้าได้กับสูทเมื่อตะกี้ เดี๋ยวเรารองเท้ามีอันเดียวนะ เป็นคล้ายๆกับคัชชูหัวแหลมแบบนี้ ก็โอเค เหมาะกับเทศกาล มันเข้ากันไหมเนี่ย เหมือนมากันคนละงานอะฮัลโหลแต่งงาน แต่งงานที่เดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวนะอีกหนึ่งฟังก์ชันสำคัญเลยสำหรับการอัปเดตใหม่ครั้งนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะ set household relationship เพิ่มขึ้นมาได้เป็น fiance อะไรอย่างเงี้ย ปกติมันจะมีแบบ household member sister wife เลยนะคะ ยังไม่มี fiance เราก็สามารถคลิกเลือกให้เป็น fiance ได้เลยเนาะ ก็หมายความว่าเป็นคู่หมั้นอะไรอย่างงี้ เราทำการ engage กันเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เหลือแค่จัดพิธีแต่งงานอะไรอย่างงี้ไปเลย เราสามารถที่จะจัดงานอีเวนต์การแต่งงานได้อ่ะเราก็เซตว่าเป็น fiancé กันแล้วไง เกม bug เหรอคะเนี่ย เกม bug หรือเปล่า ต้องใช่แน่ ๆ เลย เอาไม่เป็นไรเราแบบมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ก็ได้ เอาโอเคเรียบร้อย ตอนนี้นะคะ เราก็เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม ใช่ไหม Dyland ใช่ไหม Dyland Spawn เราเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม หรือยัง เมื่อกี้เราก็เซตแล้วนะในตัว CAS แต่ว่ามันไม่ยอมมาตรงนี้ให้อะเราไม่แน่ใจว่าทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ขอเป็นแฟน ขอเป็นแฟน ใช่ เราเพิ่งจะเจอหน้ากัน แล้วเราก็ขอกันเป็นแฟน แล้วเราก็จะขอเขาแต่งงานวันนี้เลย แล้วแบบเราจะหมั้นกับเขาวันนี้เลยนะคะ แบบไม่รอช้า ทุกนาทีมีคุณค่า บอกได้เลยว่าทุกนาทีมีคุณค่า นี่ไงเราสามารถ propose ได้แล้วนะคะ ขอเขาแต่งงาน ในกางเกงสีทองสุดเซ็กซี่ ใครเห็นก็เป็นต้องใจละลาย เอ้า ทำไมอะ โอ้ไม่อยากเชื่อเลยว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น <laughs> ตอนที่เรากำลัง record วิดีโอ เราเพิ่งที่จะจุ๊บกันเท่านั้นเองอะอยากที่จะแต่งงานแล้วเหรอ จะรีบไปไหน ใช้เวลาให้มีความสุขร่วมกันก่อนเถอะแล้วค่อยคิดถึงเรื่องแต่งงานไว้ที่หลัง หวังว่าครั้งนี้คงไม่ล่ม ขอร้องละ <laughs> ทำไมมันถึงยากขนาดนี้ ทำไมมันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้อีแค่ขอแต่งงานเนี่ยมันไม่เคยยากเลย มันแต่งงานแล้วคุณผู้ชม แต่เขาดูเหมือนจะไม่ชอบหน้ากันเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจ โอเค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  ได้เวลาจัดงานแต่งงานแล้วในที่สุด นี่คือสิ่งที่ต้องการทำอย่างอื่นนะไม่ใช่เลย โอ้ยเรามีอะไรอะ Plan and Event เหรอ เราจะจัดงานแบบไหน Reception Family Gathering Wow Renewal Bash Party Wedding Ceremony Rehearsal Dinner หรือว่า Engagement Dinner นะคะ Reception ก็คือเหมือนกับว่าการ Wedding Reception นะคะ เป็นเวลาที่เหมาะสมมากสำหรับการที่จะรวบรวมเพื่อนแล้วก็สมาชิกในบ้านนะคะ เพื่อที่จะมาสังสรรค์ยินดีร่วมฉลองกับการแต่งงานครั้งล่าสุดของเรานะคะ Family Gather รวมครอบครัวมาอยู่ด้วยกันเฉยๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาร่วมกัน Wow Renewal ก็คือการกล่าวคำปฏิญาณก็น่าจะทำได้ทั้งที่แบบแต่งงานแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้แต่งงานแบบแต่งงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนนี้เป็น Bash Party นะคะ ก็คือการสังสรรค์กับเพื่อนนะคะสำหรับงานแต่งงานที่ใกล้เข้ามาถึง Wedding Ceremony นะคะ ก็เหมือนงานแต่งงานทั่วไปนั่นแหละ Rehearsal Dinner นะคะ เป็นการชวนเพื่อนนะคะ แล้วก็ครอบครัวมาเพื่อทำการรับประทานอาหารร่วมกันแบบลองเมนูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็มี engagement dinner นะคะ จะเป็นการรับประทานอาหารเย็นร่วมกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนนะคะ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองการมั่นหมายนะคะ ครั้งใหม่ของเรา จริงๆแล้วเราต้องเลือกอันไหนอ่ะ เราก็เลือก wedding ceremony ไปเลยปะ bride and groom นะคะ มาแล้วชวนเพื่อนมาใครก็ได้ แต่เหมือนกับว่าเราเลือกใครไม่ได้เลย อ๋อเขาบอกว่าให้คุยกับซิมนะคะ แล้วก็ถามใครก็ได้ที่งานแต่งงานว่าอยากที่จะเป็นคนคนนี้หรือเปล่า โอ้โห งานใหญ่มากอะได้ได้ได้อะไรก็ได้เพื่อนไม่เยอะมีแค่2คน activity ที่เราอยากที่จะทำในงานแต่งงานของเราเหรอ เราอยากแลกคำสาบาน เราอยากเดิน เราอยากตัดเค้ก เราอยากเต้นด้วยกันค่ะ กินนะคะ แล้วเราก็ toast เราก็ blow bubble เราอยากจูจูไหมประมาณนี้ไหม อะไรต่อ อ๋อ เราจะต้องไปซื้อเค้กนะคะได้เลย เราต้องไปซื้อเค้กทีหลัง dress code มีไหมอะ polish แล้วกัน อุ๊ย เราสามารถเลือก color เราสามารถเลือกธีมสีได้ด้วยเหรอ งานแต่งงานขอแบบสีฟ้าแล้วกัน อ๋อ เราสามารถที่จะเข้ามาเลือกชุดงานแต่งงานข้างในโหมด Create a Sim อีกทีก็ได้เนาะแบบนี้ แต่ว่าจริงๆเราได้มีการทำการเลือกชุดเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร มาเลือกที่จัดงานแต่งงานกันดีกว่าคุณผู้ชมสำหรับภาคเสริมนี้นะเขาก็มีในส่วนของ wedding venue เป็น lot type ใหม่นะคะ มาให้แล้ว อันนี้จะเป็นที่มากับเกมเนาะเราไม่ต้องสร้างใหม่ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นั่นมีอะไรมั่งสำหรับคนที่ขี้เกียจสร้างนะคะ เราจะจัดงานแต่งกันตอนบ่าย 3กำลังดี เพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงแล้วเราต้องแบบ วิ่งไปทั่วเมืองเพื่อหาของอีกอะเปลี่ยน outfit หน่อยดีไหมพ่อหนุ่มเถอะได้โปรดใส่ชุดนี้ไปแล้วมันไม่น่าจะดี เจ้าสาว pinny sim เอาเลย เจียม โอ้โห แล้วเมืองก็คือแบบว่ากว้างใหญ่ไพศาลมาก ที่ไหนที่เราจะต้องไปซื้อของ อันนี้คืออะไรอะเปิด9โมงปิด6โมงแล้วไหนอะแล้วไหนคือคนขายเอ่ย อันนี้ก็เปิด9โมงปิด6โมง แล้วไหนคนขาย ฉันจะได้ซื้อไหมเค้กแต่งงานวันนี้ ฉันจะได้ซื้อไหมเค้กแต่งงานวันนี้ อุ้ยได้ เป็นเมืองที่ดูสวยมากเลยอะมัน feel แบบเมืองแถบแถบเขาเรียกว่าอะไรนะเมดิเตอร์เรเนียนอะไรอย่างงี้ไหมแบบพวกรูปทรง architecture อะไรอย่างเงี้ย เออ ดูเป็นในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนค่อนข้างเยอะเลยนะ บ้านหลังเนี้ยก็สไตล์เมดิเตอร์เรเนียนมากเลย feel มันได้คุณผู้ชม แล้วแบบทางเดินหินต่างๆ pinny sim ก็คือลากชุดเจ้าสาวมาซื้อของเลยสิคะ ไปซื้อช่อดอกไม้ก่อน เออ ขอช่อดอกไม้ได้ไหม มีช่อดอกไม้ให้เลือกเยอะมากเลย เอา white rose delicate bouquet แล้วกัน ช่อดอกไม้สุดแสนจะปราณีตบรรจงของดอกกุหลาบสีขาว เราสามารถที่จะ hold bouquet ได้นะคะ ถือดอกไม้ไว้ว้ายทำไมหัวโล้น <laughs> ตกใจหมดซูมเอาออกแล้วหัวโล้นเลยอะpurchase wedding cake นะคะ ตรงนี้มีร้านขายเค้กแต่งงานอยู่ไปเลย โอ้ตายแล้วเราอยากได้เค้กแบบไหนอะคุณผู้ชม มีทั้งเค้กแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ เค้กแบบสี่ชั้นแบบใหม่แบบใหญ่ ใหญ่จริง ใหญ่มาก มีเค้กแบบเป็นรูปทรงหมอนด้วยอะ่ะ มี hexagon เค้กรูปทรงหลายเหลี่ยม เค้กแบบหัวใจ เค้กแบบสองชั้น ประดับดอกไม้ ตัวเลือกของเค้กเยอะมาก เอาลองเอาอันนี้มาก่อนละกัน ดูสวยดี ขอซื้อเค้กหน่อย ใช่แล้วฉันกำลังถือดอกไม้ในขณะที่ฉันสั่งเค้กอยู่ เอาเค้กมาให้ฉันมาแล้วหนึ่งอุ้ยงานแต่งเริ่มพอดีเลย Wedding ceremony is about to begin ไป ลุย แต่งงานมาถึงแล้วค่ะ เราไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาซูมเอาแล้วเราเห็นเราแบบไม่มีหนังหัว เออ เราว่า resolution เราก็ปกตินะ medium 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 high หมดเลย แปลกดี น้องแปลกอะซูมเอาแล้วหัวไม่มีผมเลย อันนี้ก็คือ wedding venue นะคะ ที่มากับตัวเกมในส่วนของ reception ลานคล้ายๆกับเป็น courtyard นะคะ เอาไว้สำหรับ buffet table มี grand piano มีโต๊ะนั่งรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้ก็มีแชมเปญส่วนตรงนี้จะเป็น aisle นะคะ เอาไว้สำหรับการประกอบประรำพิธีต่างๆ ตรงนี้ก็ดูเป็นพื้นที่จัดเลี้ยงได้อยู่เนาะ มีพื้นที่จัดเลี้ยงแบบสองทางเลย มีทั้งแบบ indoor แล้วก็ outdoor outdoor เอ้ย ตรงนี้ก็มี outdoor ตรงนี้ก็เป็นแบบพื้นที่แต่งงาน เรียกได้ว่าหนึ่งที่ก็คือแต่งงานได้ทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เลย ส่วนด้านบนตรงนี้น่าจะเป็นแบบพื้นที่แต่งตัวสำหรับซิมเจ้าสาวอะไรอย่างนี้เบาๆนะคะ แต่ว่าเป็นไงเจ้าบ่าวเราก็คือเห็นเราแต่งตัวไปแล้วจ้าไม่ทันแล้วจ้าเสียใจด้วยนะ เดี๋ยวมันต้องมีแบบเหตุอาเพศภัยเกิดขึ้นกับชี pinny sim แน่นอน เนื่องด้วยเจ้าบ่าวเห็นเราไปแล้วไงคุณผู้ชม เราน่าจะสามารถนี่ไง Select new cake topper ได้นะคะ ก็คือการเลือกของตกแต่งด้านบนของเค้กของเราได้เอาแบบใหม่แบบใหญ่ได้ไหมอะเอาให้มันรู้กันไปเลยวันนี้คือเค้กแต่งงานของชี pinny sims Silver Interlink Heart ไปเลยอุ้ยเค้กนี้น่ารักคุณผู้ชมชอบเลย ได้เวลานะคะมาแต่งงานกันแล้วสักทีหลังจากตาตอนย้อนกันมานาน อันนี้คือ list ของทั้งหมดนะคะที่เราจะต้องทำก็คือจากที่เราเลือกไปเมื่อกี้นั่นแหละเริ่มยังไงดีอะเอาแบบว่า indoor หรือ outdoor ดีจริงคือชอบ outdoor เหมือนกันนะไหนลองมาดูสิทำอะไรได้บ้าง โอ้ถ้าเรามาคลิกตรง E ตรงนี้เรา กด ceremony activities เราก็สามารถบังคับให้ทุกคนมานั่งได้นะคะ ทุกคนในที่นี้ก็คือกี่คนคุณผู้ชม แขกมี2คนจ้ะ เชิญทุกท่านไป นั่งรอได้เลย เอาละแขกเหรื่อดิฉันไปไหนอะเอาแขกเหรื่อดิฉันไปไหนหมดคะเนี่ย Is there anybody here? แขกเหรื่อไปไหนหมด เอาแล้วทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะ ฉันกำลังจะแต่งงานแต่แขกผู้มาร่วมงานสองคนของฉันคือหนีกันไปหมดเลยแล้วว่าเราก็บอกเขานะว่างานจัดอยู่ตรงนี้ แล้วว่าเราก็บอกเขานะ โอ้ มีแต่เสียงนกเสียงกาตอนเนี้ยคือไม่มีใครเลย หรือจะมาหรือยัง หรือจะยังไงทำไมเรื่องนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉัน ไม่สนแล้ว เราจะเอา random sim ใครก็ได้ เอาใส่เข้ามาใน Family นะคะ ขอสักแบบ2คนละกัน มาเป็นหน้าม้า มาเป็นหน้าม้าให้หน่อยนะ โอเคไหม ใครก็ได้ จังหวะนี้มา ทุกคนเป็นแขกในงานนี้หมดแล้ว ทุกคนได้โปรดมานั่งบนเก้าอี้นี้ด้วย ได้โปรด มันจะเสร็จไหมเนี่ยงานแต่งวันนี้มันจะเสร็จไหมเนี่ยคุณผู้ชม เราจะได้แต่งงานไหม จนแบบจะเย็นแล้วอะเราจะได้แต่งงานกันไหม คือเราต้อง control ทุกอย่างเลยคุณผู้ชม เราไม่สามารถแบบ เอ้ย กดเริ่มสตาร์ทงานพิธีได้เลยแล้วแบบ sequence คือมาอาซิมเพื่อนบ่าวสาวมานั่งแล้ว ซิมบ่าวเดินเข้าพิธีแล้ว ซิมสาวเดินเข้าพิธีแล้ว ทุกคนแลกคำปฏิญาณสวมแหวนกันอะไรอย่างงี้คือไม่สาเลย แล้ว you จะไปไหนอะจะไปตัดเค้กไอ้บ้า นั่นมันเค้กฉันไม่ใช่เค้กแก น่าเกลียดที่สุดทำไมทำอย่างเงี้ยคือมันเกือบจะตัดเค้กเราแล้วคุณผู้ชมไม่นะอะไรยังคือเราต้องสั่งทุกคนเลยอย่างนี้เลยเหรอ walk down aisle เดินแล้วเดินแล้วจ้ะอ่ะไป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 ช่างเป็นพิธีที่สวยงาม เอาแขก บ้าเอ้ยวุ่นวายชิป อย่าทำอะไรตามใจตัวเองได้ไหม มานั่งดีๆ ได้ไหม ได้โปรด และนี่คือเดินมาจากไหนเนี่ย มอร์ติเมอร์ <laughs> เดินไกลมากอะเจ้าบ่าวนะคะ รออยู่ที่ประลัมพิธีแล้วอะโอ้ยวุ่นวาย walk down aisle ได้เวลาเจ้าสาว แล้วโบเก้หล่อนไปไหนเฮ้ยโฮโบเก้ก่อน เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเดินโอ้เนี่ยมันวุ่น <laughs> มันจะเป็นสงบสุขสักทีได้ไหม ขอแค่หนึ่งครั้ง ขอแค่ครั้งเดียว ความสงบสุขในชีวิตจะมีได้ไหม เดินมาแล้วจ้า <laughs> โอ้ยร้องไห้น้ำตาไหลเลย มันควรจะเป็น moment ที่มีความสุขไม่ แต่คนเล่นคือทรมานมาก อะ เดินผ่านแล้วยังไงต่อ exchange vow นะคะ exchange vow มีทั้งแลกคำปฏิญาณแล้วก็จุ๊บๆด้วยเอามาเลย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ฉันก็ได้แต่งงานกับเขาแล้ว คุณ Dyland Spawn ขอบคุณที่มาเป็นเจ้าบ่าวจำเป็นในวันนี้นะ แล้วเราจะแลกคำปฏิญาณกันได้หรือยัง ก่อนที่แขกของเรามันจะแบบว่า อยู่แบบอดรนทนไม่ไหว เป็นสมาธิสั้นกันไปหมดจะหรือยังเอ่ย คือมันยืนเฉยๆกันนานมากคุณผู้ชม หรือว่าจริงๆแล้วเราควร exchange vow เฉยๆ คือมันนานมากอะ exchange vow อันไหน อ่ะ สักที ในที่สุดเราก็ได้แลกคำสาบานกันสักที คุณผู้ชมเล่นมาถึงตรงนี้อ่ะ บอกได้เลยว่าโคตรวุ่นวาย วุ่นวายขายหอยแบบกว่าจะได้ทำอะไรสักอย่างแต่ละอย่างคือต้องแบบเป็นจอมบงการประมาณนึงอ่ะ คุณไม่ใช่จอมบงการก็อาจจะแบบ ไม่ได้นิดนึงเนาะทำอะไรได้อีก have toast เราเรียกทุกคนมา time for toast ทุกคนจะมาไหม เดินมาตรงนี้ด้วยกันใช่เลยอย่างนั้นแหละ อย่างที่ฉันต้องการ <laughs> Give toast ไปเลย ไปเจ้าสาวนะคะ ในที่สุดก็ได้กล่าวคำเฉลิมฉลองชัยโยชัยโยแล้วอะไรต่อ first dance เอ้ยยังดีนะคุณผู้ชมที่ทุกคนยกแก้วขึ้นมากึบๆพร้อมกันน่ะ เก่งมากดีนะไม่ต้องสั่ง ได้เวลาเต้นด้วยกันแล้ว have first dance with Dyland Spawn ไปเต้นรำกับ Dyland Spawn แล้วทุกคน <laughs> เราก็ต้องสั่งทุกคนมาตรงนี้ด้วยกันมาเร็ว โอ้โห ว่านอนสอนง่าย กว่าจะจัดงานเสร็จเป็นไง มืดค่ำไปเลยสิคะ จะว่าไปมันก็ดูสวยดีนะคุณผู้ชม อย่างหนึ่งที่ดีมากเลยนะสำหรับเกม The Sims 4 ภาคนี้ก็คือแอนิเมชันเราว่ามันค่อนข้าง smooth แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากเลย คนแต่งงานกัน คนเต้นแบบ slow dance กันเขาทำกันแบบนี้นี่แหละคุณผู้ชมใช่ไหม <laughs> ยกไปยกมา เวอร์มาก นี่มันเป็นงานแต่งงานที่วุ่นวายที่สุดตั้งแต่เคยจัดมาคุณผู้ชม <laughs> คือปกติเราให้ซิมเราแบบหนีตามกันไปใช่ไหม แต่คือภาคนี้มันคือวุ่นวายมาก อ่ะ first dance เสร็จแล้ว ได้เวลาตัดเค้กแล้วมาตัดเค้กด้วยกันดีกว่า cut cake with Pinny ไปเลย Dyland Spawn ไปตัดเค้กกับพินนี่อ้าวทำไมตัดเค้กไม่ได้อ่ะ cut cake with Dylan ไปตัดเค้กด้วยกันเร็วเอาว่าฉันผิดตรงไหนอ่ะ จะแบบว่าอีกนานไหม คือจะยืนเฉยอีกนานไหมหรือยังไง เหมือนจะทำแต่ก็ไม่ แล้วยังไงคือ เนี่ยมันทำท่าเหมือนจะเดินมาตัด แต่ก็ไม่ตัด งงอ่ะ หรือว่าเค้กไปอยู่บนนู้น must be in the center of a table นะคะ ต้องอยู่ตรงกลางของโต๊ะ นี่ไงก็อยู่ตรงกลางแล้วไง And a square is on the center of the table. What is going on? I am completely have no idea what is going on. Why I can't cut the cake? Come on, let's do it. เร็ว ไม่เข้าใจ อยู่ตรงกลางแล้วทำไมตัดไม่ได้อ่ะ สาบานตัดไม่ได้เลย ก็อยู่ตรงกลางแล้วไง ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ Feed cake to Pinny เขาไม่ได้ตัดเค้กด้วย อยู่ดีๆ ก็แบบหยิบเค้กขึ้นมาเลย ไม่มีพิธีตัดเค้กเลย โอ้โห แล้วเค้กก็แบบ รอรอจนเค้กเน่าอ่ะ Dyland Spawn แล้วทำไม Dyland Spawn ทำอย่างนี้ <laughs> ทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องเกิด อยู่ในงานแต่งงานของฉัน ไหนมาดูหน่อยสิ สามารถเลือกเมนูได้อะเสิร์ฟ fruit tart ละกัน เสิร์ฟ fruit tart เสิร์ฟเป็ดย่าง เสิร์ฟอะไรก็ได้ ชีวิตฉัน เสิร์ฟ3อย่างแล้วเนี่ย มามาแขกเหรื่อ มาหยิบอาหารกิน นี่เป็นงานแต่งงานครั้งแรกของชี pinny sims นะคะ และทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้อย่างยอดแย่มาก ตั้งแต่อยู่ดีๆ แขกที่เราวางแผนเอาไว้เขาก็หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ กว่าที่จะเดินผ่าน aisle ได้ กว่าที่จะแบบว่าตัดเค้กได้เค้กก็เน่าพอดี ทุกอย่าง แต่ความวุ่นวายนี้มันก็คือความวุ่นวาย แต่ว่ามันก็เป็นงานแต่งที่สมบูรณ์แบบนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำมันได้ แต่นี่คือทำไม่ได้จริงๆ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงกับการที่เราไม่ใช่คนที่แบบเป็น control freak คือหมายความว่าเป็นคนชอบบงการ <laughs> ตอนนี้เราคือต้องมาบงการทุกขั้นตอนเลย ทุกอย่างเลย literally everything <laughs> ก็ขำๆดีอะนะคะ งานแต่งงานที่แสนวุ่นวาย เอาล่ะยังไงใน EP นี้ก็น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกสงสาร pinny sim ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ งานแต่งงานครั้งแรกของหล่อน ก็เป็นแบบนี้ซะแล้ว สำหรับยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย